ขอกิน
ขัวกุ้งเนาะ
อย่าสิชิม
ขัวกุ้งเนาะโอ้ยแซ่บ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 
ค่อยชิมแล้วสองตัว
เอาขัวกุ้ง สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
อ้าเป็นสาวแล้วกินเลย
อืมเด้ เอาเอาขึ้นเลย
เอ้า
จ้า
เดี๋ยวถึงเวลากินก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ถ้วยใส่จานให้ให้ปู่กิน
ของมาฝากป้า
เด้อ
ว่าพี่น้องมาเต็มเฮือน
พร้อมหน้าพร้อมตา
เอาเอาปู่ไป
ไปทักทายแม่ไปเพื่อนเอียงก็
นั่งสิไปหาไอ้ไข่มาต้มอยู่
อันแม่ทหาร
อืม
อ้าวเฮ้ย
เอาไข่เข่าเนาะปอกใส่รวด
คอยว่าอายุไม่ใช่เบี้ยว
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณแม่อ่าคุณแม่กำลังให้กระเป๋าอยู่พวกกินอยู่
จ้า คุณแม่คุณแม่เอา
อันนี้คุณแม่ที่แท้จริง
อันนี้คุณแม่
อ้าวคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ที่แท้จริง
มันกำลังจะไปหาไข่ต้มอยู่ค่ะมาแล้วว่าซั่น
อืม
เอาไข่เข่าแล้วมาปอกใส่รวด
อันคุณลูกไอ้ให้บอกมันก็ยังไม่ได้คลิป
ไปถามยา ไป ย่าง ย่างย่าง
อันคุณลูกอ่ะคุณลูกก็ได้คลิปเลย
อืม
นักเลงมากเฮ็ดยกมวนใส่ข่อย
เว้าหยังบาดนี้
เอาว่าเมื่อกี้นี่ละ
นะ ไปย่างไปมา
นี่ เอาไปปันกินยังนี่เอาแล้วพี่
ได้เข้าใหม่ละย่าสิ
เย้
หุ้งก็สิใส่ไปปั่นกินดอกเอากินหุ้งสดๆโลด
โอ้
โอ้
หามากอกไว้โลด
เดือนใดสิไปวะ
เออเดือนใดสิไป
เดือนใดเจ้าสิไป
โอ้ยบ่โดนดอก
โอ้ย
เอ
หลังค่า
อ
โอ้ยบ่โดน
หลังค่าน้องเพื่อเจ้านั้น
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
บ่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หน้าบ่ว่าง
ว่ากินฮอดเดี๋ยวบ่ได้ไปเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ร้านบ่ว่างอยู่หั่นติ
เออบ่ได้ไปอาทิตย์แล้วเนาะ
เป็นอาทิตย์
แล้วละบอนะ
อืม
เข้าน้ำแล้วละบอ
ยัง
นั่น
ยังเหลืออีกถุงเลย
โอ้ยคงคุณก็ยังหัน
แต่แต่ข้าวเหนียวเกี่ยววันแล้วมันทุกบ้านกัน
ข้างหันบ่มากเราก็เกี่ยวสามไร่หนึงนี่นะ
อ๋อ
โอ้เกี่ยวสามไร่หนึ่ง
เอาที่เห็นว่าเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วเลยสะ
ก็นั่นละเกี่ยวสามไร่
สามสิบกระสอบ
บ่
ทางบ้านยังบ่ได้เกี่ยวจักต้น
ทุกวันกัน
พอเลยวะ
โอ้บอก
ข้าวเจ้าก็ทงผุนก็ยังบ่แม่นเจ็ดแปดไร่
เออ ได้พอ กิน คนเลอะอันนี้นะ
โอ้
อ่
ป้า
แมงกะพรุน
าแมงกะพรุน
แม่ข้าวพุนเฮ้ย อัน
ปาดผุน
อันอันนั้นมันน่ะมันเว้านะมันแซ่บได้มันเว้าน่ะ
ย่าเจ้าอย่า เจ้าอย่ากินปะเบิดปะคอยไปกรุงเทพกลับมาเดี๋ยวเจ้าจง
ก็ว่าแซ่บ
ก็สิเพียดแข็งไว้
จงอะ
มันกรอบ
ไม่ฟีดแข็งไว้ไม่ได้ เอาไว้ใต้ช่องฟีดนะ ถ้าฟีดแข็งมันจะกินน้ำมันจะอมน้ำแข็ง แล้วออกมามันสิเป็นอันนั้นเลย
มันเปื่อยเป็นยุ่ยๆเลยบ่
มันสิเป็นอย่างสติก
อามือตอนแรกนี่ก็กินล้นล่ะ
อันนี้บ่
พุ่นได้น้ำจิ้มพร้อม
โทนโบ้
โอ้น้ำจิ้มแม่ยายเบลแซ่บไปเด้อ
ย น้ำจิ้มรสเด็ด
เขาก็ลวกลวกลวกแล้วเขาก็จิ้มเลยเลย
เขย่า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 เอาไว้ได้จักเดือน
น้ำจิ้มรสเด็ดรสเด็ด
ใส่ได้ไว้ได้เป็นปีผลค่ะใส่
ป้าทำ
ใส่ตู้เย็นไว้อย่าไป
อ้าวอันนี้นะ
ทำ
เอาออกกิน
ทำเป็นเดือนเพื่อว่าเป็นปี
อ้ามาหาก่อนนะทุกคนเก็บไปกินตังหึงแซ่บได้
กินกับข้าวก็ได้ให้เพิ่นไปเลยขวดหนึงยังอยู่ขวดหนึง
แซ่บ
อ่า
อีกขวดหนึงในตู้เย็น
คนของฝากให้
เออ
ของฝากให้
เฮาเราบ่ได้เพ
มันจิ้มได้เบิด
พลทหารคือมาเอา
ลอฝากเพิ่น
กินกับไข่อันนี้ก็ได้นี่
ขวดนี้เนี่ยวะ
กินกับไข่ก็ได้คลุก
จิ้ม
พะย่า
เขาวกินก็ได้น้ำจิ้มเฮาน่ะ
พะย่าไปสภาพพลทหาร
แซ่บเจ้าเอสสูตรอันเจ้ามันสูตรที่
อันนี้น้ำจิ้มปลาหมึกบ่คะอืม
น้ำจิ้มปลาหมึกน้ำจิ้มไข่เขาไข่โต
โอ้มีของฝากจากบางเยี่ยมพี่น้อง
อยู่น้ำกันเบิด
อ๋อ
เต็มรถหนึ่งได
เต็มรถอาญา
ใส่ซอสให้เขาเขาก็
แม่น
พูดอะ
ขอน้ำจิ้มตัวนี้เออตัวนี้อย่างเดียว
อันนี้แล้วคอยพันเจ้าเอาซื้อมาเนาะปู่นี่น่ะเนาะพันนี่น่ะเนาะนี่
เออเออนั่นน่ะเอาเม็ดไว้ให้ปลูกเลยน่ะ
แม่นแม่ยาดาไว้ปลูก
นี่ พันบักอึ
มันอื้อหยังก่อน
แม่นละปลูก
ปลาร้า
บ่แม่
ย่ำนี่ละ
เราบ้านปลูก
อื้อเรื่องเต้า
ละปลูกย่ำแรงนี่ละ
เออพันธุ์นี่พอปลูกคอยเอามาแค่ห้าหกหน่วยเองเพราะว่ามันยังย่อนตะโซะตะสายอยู่
ป้าเปรี้ยวเราขยันแต่ได้เราบ่ได้อยู่ซื่อๆได
เนี่ยไปทั่วทีบทั่วแดน
ปลูกอยู่เฮือนนั่นแหละ
บ่ได้เอาไปขายดอก
ขายของพร้อมปลูกนำ
เพราะอันนี้ว่างๆเราก็ไปเหน็บไว้เรามีหยังเราก็ไปเสียบไว้พอได้ซื้อดอกชะอมนี่ก็โอ๊ยเมื่อยตัดขายแล้วเดี๋ยวนี้ดอกคอกดอกแคตัด
บ่
อ
เก็บขายมื้อละ
เออ
ืม
ร้อยสองร้อยชะอมเขาก็ปลูก นั่นก็ปลูกก็คือพ่อพ่อน่ะปลูกนะเราตัดบ่ได้เพราะว่าน้ำสิปักเราเราเป็นเบาหวานต้องเป็นคนตัดขาย
โอ้
กับละสิบบาทสิบบาท มีหยังขายได้เบิดที่ทำคุณ
มันบ่ว่าแล้ว
อืมแม่นเฮ็ดแต่เมืองเนาะ
บ่อยู่บ้าน
มีแต่เมื่อย
เป็นเงินเบิดเฮาคะแนนขยันเนาะ
ว่าเฮานี่เล่นหลายเฮาอะซื้อแต่ลอตเตอรี่เฮาขายหมกมื้อละ500ซื้อแม่มแต่ลอตเตอรี่
ใช้พลทหารน่ะพลทหาร
เสื้อ
เขากินเบียร์เหยเนาะ
เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะเบิ่งคนละ
เอาลงใจแล้วบ่
นี่เด็กพลทหาร สัมภาษณ์พลทหาร
คนหน่อยพลทหารไหนอ่ะอันนั้นกับพลทหารเลยเสือดำน่ะ
พลทหาร พลทหารพลทหาร
สัมภาษณ์พลทหาร
สองคนทหารนี่แหละ
เออสองคนเนี่ยอีกคนหนึ่งอยู่ใส่ผู้คนหนึ่งอ่ะ
กำลังเจอพลทหารเด้ อ
ชายผู้อีกคนหนึ่งสามคนผู้ใด
ขอให้ทาย
อีกคนหนึ่งอยู่พี่
ปุ่นคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งอยู่พี่สามคนหมดได้มืออื่นเนี่ย
เอา
มาเด้อ
สาม
สัมภาษณ์
มาเด้อ
สามเดือนเนี่ยคือไม่ได้ออก
ค่ะ
สิลบหมูน้อยมาได้เจ้เอ้ยมาได้มื้ออื่นน่ะ
มาเลยแมันบอก
ว่าจังไหนนะ
ลบหมูน้อยไปได้
ว่าจังไหนนะ
มื้อละมาเด้อวะ
ไหวบ่ไปซะบ่กรุงเทพนี่แม่มากินหมูน้อยซะบ่
สิลบหมูน้อยได้มื้ออื่น เอาอีหลีแล้วสามคนพุ่นน่ะ
ป้า
เออมาปลูกอยู่นี่สามคน
ภาษาภาษา
โอ้ย
คอยเมื่อบอกลูกคอยบ่ต้องไปดอกกรุงเทพมากินหมูน้อยดีกว่า
ภูมิใจ
ย่านไห้อัน
จงภูมิใจรับสายตา
ย่านไห้คิดฮอดบ้านอยู่ว่าซั่น
ว่าคุณฮอดดอก
จากแล้วเนาะบ่เคยไปไกลบ้านจักเทื่อเนาะ
โอ
เบ้ยบ้านนี้
ย
คุณฮอดอีเมล ไปจิลกผมงองให้ดิ
เอ้าเหรอ
คืออันนี้มันหน่วยกล้าตายเลยนี่ฮัน
เออ
รถมันกับพังหลายคันแล้ว
เออ
อืม
ยายหมอยังมาได้เอาลกของงอกเขาแม่เด้อ
บ่ได้แล้ว
มันบอกว่า โอ้ยมันกินหลายแท
มันมีไว้ลกของงอกให้อี
บ่
้
แม่แล้วบอก
มีผู้ลบคนงอกให้แล้ว
ที่ท่านเขาอยู่ว่า โอ้ยสบายมากเลยมันล่ะ
อ่าสบายมาก
มันจะไปรักใส่สัตว์โดยเฉพาะเพราะว่าเพื่อนนี่ก่อนเพื่อนนี่ปีนึง
แม่ ภูมิใจ
เพราะว่ามันเรียนรถคัน
เออสิแหละมันเรียนก็เลยได้มานั่นพร้อมกัน
เพลอฝาก
อู้ลูกหลานไม่ใช่พ่อ
ป้า ป้าฝากผูกแขนบ่
ประตูอันนี้หลายเนาะ
เต็ม ฮะ
ว่าป้าเราว่าเพลอเมื่อกี้นี่
จาก
เราว่าฝากละเด้อว่าสันวะพรุ่งนี้ป้าก็จะเดินทางนะคะ วันนี้ก็เลย
ทางไปกรุง
มาคุยกับญาติญาติ
มาเบิงเบิงพลทหารดู
อืม แล้วก็ญาติพี่น้องมาจากกรุงเทพนะคะ
อ้าว
แล้วก็
สิรับทั้งนางบ่เลยนี่
พูดคุยบ้านปู่บ้านย่าเนาะนะคะทักทาย
พลทหารก็บ่เว้าหยังกันแม่ก็ไปสัมภาษณ์แม่
พูดคุยกันนะคะ
หน่อยเจ้าแต่สัมภาษณ์ต่อ
สัมภาษณ์พอเลย
แต่ยังว่าสิให้ขึ้นฮอดแม่ยังว่า
ตายบาทนี่
ไปแท้เลย ไปแท้เลย
หายตั้งแต่มื้อแรกนะ
ไว้
อย่าให้นะก่อนก่อนสิไปลกผมงอกก่อนเด้อ
ไป เออก่อนสิไปลบผมหอกก่อนเด้อเห็นหุ่งบ่เนาะ
บ่มีผู้ลบให้ได้บาทนี่
เออสามเดือนบ่ได้จังได้มาอีก
เออ
สามเดือนแล้วจังมาลบผมงอกให้อีก
บ่แม่นสามเดือนได้ไปเยี่ยมบ่แม่นบ่
ได้ไปเยี่ยมบ่หรือว่าได้มา
โอ้ฝึกฝึกเดือนกว่าบ่
เดือนนึงแล้วก็ปล่อยมาบ่
เดือนกว่าแหละให้ไปเยี่ยม
ซุมื้อนี้มันบ่ฮอดสามเดือนหรอก
สักเดือนจ้ะ
สองเดือน น่าจะประมาณเดือนกว่าบ่ซั่นสองเดือน
เออ แล้วก็มาบ่เอาไปตะโหเด้เขาเขาฝึก
เอ้ยเขา
ไม่ได้มาเขาให้เปิดให้
ทหาร
เขาให้เยี่ยม
เยี่ยม
เปิด
ก่อน
เขาไปเยี่ยมก่อน
ให้เยี่ยมบ่
อาทิตย์หนึ่งเยี่ยม อาทิตย์แรกเยี่ยม
บ่แน่อาทิตย์นึงก็ไปแหละ
โอ้บาดนี้พ่อกับแม่ไปเยี่ยมใส่เนาะบาดนี้ล้าน
จัก
อยู่ไสวะ
สระบุรี
สระบุรี
จักสิไปฮอดบ่บาดนี้สระบุรีบ่ได้
ไปเถอะของเรา
ไปถือวะเนาะ
เออ
เห็นเห็นเห็นแม่ไปบัดสิให้อยากมาบ้านแล้ว
แม่จ๊ะ
จะหายเด้อ
ใหญ่เด้อว่า
อยู่พุ่นละหมู่แห่งหลาย
บอกกัน
เออมันบ่ยากดอกอันนี้
สิแลยิ้มปุ้ยๆแล้วสิแลเนาะ
บักนี้มันไปรับใส่ชาติโดยเฉพาะเลยมันบอกเลยมันบอกจะไปรับใส่ชาติ
เออ มันได้ไปรับสายตามันยิ้มปุ้ยๆมันมันดีใจเออ
เออมันบ่ได้ตกใจอีหยังได้
จักสิตกหยังเนาะแหละ
บอกบอกนี่เป็นใส่ชาติ บักนี้ใส่ชาติแท้ๆนี่บัก
สองคนนะ
บักนี่เนี่ยโอ้ย
ใส่ซา
สองคนนะให้บ่
พ่อพ่อเขาที่ให้จับแล้วเขาก็ลูกค้ำลูกค้ำกูบอกมึงแล้ว
อืม
เออให้มึงสมัครให้มึงสมัครแล้วก็ตบหลังมาแล้วพวกเนี่ย
เอาผู้นั้นพาดันลูกน้อยเดี๋ยวนอกก็ขึ้นหอด
กูมาเรียนน้ำกันน่ะตบหลังมาแล้ว
เออลูกน้อย
ลูกน้อย
เขาจับเลยเรียงคิ้วกันมีแต่แดงก็แดงแบบนี้อ่ะ
จักจักเมียให้จักผัวแล้ววะสิให้ จักไผสิให้คือฮอดไผบาด
แม่ก็ลูก
เออพอกันแล้ว
ล้อกันแล้วเนาะอีกคนหนึ่งเดี๋ยวสาผู้ชาย
นะคะ ก็เป็นบรรยากาศครอบครัวนะคะ
นี่เด้
บ้านลุงนะคะ
เออผู้นั้นบักน้อยผู้นั้น
ลูกหลานมาจากกรุงเทพนะคะ มาจาก
โอ้สัมภาษณ์คนก็ให้
เนาะ อันนี้ก็เป็นพี่สาวลุงนะคะพอดีหลานชาย
สัมภาษณ์หลายก็สิให้
มันก็ยานมันหายนี่ละ
นะคะพรุ่งนี้ก็จะผูกแขน
ถามหลายก็สิให้
ทหารนะคะ
อากาเดียวว่าขึ้นฮอดที่แม่เราให้
ผัดสองนะคะ วันนี้พร้อมกันสามคนเลยนะคะป้าก็
ไปสิลบของออกหายก็ให้แล้ว
ก่อนจะเดินทางไปหาพี่โอมพรุ่งนี้นะคะก็คงไม่ได้มา
จังใดก็ก่อนไปก็ลบผมงอก
อ่าร่วมงานนะคะก็เลยมาทักทายมาพูดคุยนะคะ
เอาหายเหิงเด้อพี่
อืมผูกแขนล่วงหน้าก่อนทุกคนนะคะ
อย่าหายได้เบาหยอก
จักจักไผสิคิดฮอดไผแล้วเนาะบ่มีผู้ลบ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ。